สวัสดีครับ อยู่กับผมคุณหนึ่งนะในช่องคุณหนึ่งปาแอ่วนะครับ วันนี้จะพามาเที่ยวสามเหลี่ยมทองคำนะครับ นะครับ ที่เชียงแสนนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวจะพาผู้ชมนะครับ ไปดู บรรยากาศในสามเหลี่ยมทองคำตรงนี้เนาะ แล้วก็ไหว้กับพระนะครับอันนี้คือพระเจ้าแสนภูนะครับ อดีตเจ้าเมืองเชียงแสนนะครับ นะครับเนี่ยเราจะได้เห็นมากราบไหว้ตรงนี้นะครับ หลายท่านก็ จะมาลอดท้อง ช้างตรงนี้นะครับ ยืนนะครับ นะขึ้นข้างบนแล้วก็ถ่ายรูปได้นะครับ ลอดท้องช้างเนี่ยเขาว่าจะอายุยืนนะครับ จะอายุยืน นะครับ โอ้สวยงามมากครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศริมโขงเชียงแสนนะฮะ ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ สามารถขึ้นไปด้านหลังแล้วก็นั่งได้นะครับ ชมบรรยากาศนะครับ อืม แอบตู้บริจาคตรงนี้ ถ่ายรูปได้นะครับ อันนี้คือมุม แม่น้ำนะครับสามเหลี่ยมทองคำ ในองค์พระพิฆเนศนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดู กราบไหว้พระนะครับ นะตรงนี้นี่คือบรรยากาศนะครับเนาะ นี้แท่นกราบพระนะครับ เนี่ยพระเชียงแสนนะครับ สี่แผ่นดิน ตรงนี้โอ้สวยงามมากครับ สวยงามจริงๆนะครับ เรือแก้ว กุศลธรรมนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน นี่ฮะ ด้านข้างก็จะเป็นขายของเนาะ เสื้อผ้าของฝากของเชียงแสนกันนะครับ สามารถขึ้นเรือได้นะครับ ในตรงนี้ อ่ะตอนนี้เราจะลอดท้องช้างนะครับ นะครับเราไปกราบไหว้นะครับ ตรงนี้ นี่ อ่ะเดี๋ยวเข้าลอดท้องช้างตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปกราบไหว้กัน นี่ครูบาศรีวิชัยนะครับ นี่ องค์พระเชียงแสนสี่แผ่นดินนะครับ เขาเรียกว่าพระพุทธนวล้านตื้อนะ พระพุทธล้านตื้อนะครับองค์ล้านตื้อของเรานะครับ บางคนก็จะถ่ายรูปตรงนี้ เนี่ย ถ่ายเรื่องนี้แล้วก็ถ่ายดูรูปชม บรรยากาศวัด และกับพระ ล้านตื้อของเรานะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู บรรยากาศข้างในนะครับ ตอนนี้คือ เชิญตั้งเหรียญทำบุญนะครับ อืม รอยพุทธบาทจำลองนะครับ เนี่ยผมลองตั้งเหรียญดู ว่าได้หรือเปล่านะครับ เอาเหรียญตั้งดู เหรียญห้านี่แหละ เอ เนี่ยเปล่า ไม่ได้ครับต้องหามุมที่ ตั้งได้ง่ายๆหน่อยครับ ยังไม่ได้ครับ โอ้โหตั้งยากเหมือนกันนะครับ อือหือ โอ้ตั้งยากมากเลยครับ ตั้งไม่ได้เลยฮะ คือมันไม่เรียบนะครับ ค่อนข้างตั้งยากหน่อย โอ้โห โอ้ตั้งยากครับ อ่าตั้งได้แล้วฮะ นี่ฮะ ได้แล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะไปกราบนี่คือพระลีลานะครับ ของน้ำโขงนะครับ โอเคเราจะขึ้นไปนะครับไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ ไปถอดด้านบนนะครับ โอเคเราขึ้นไปกราบไหว้ครับ ก่อนไปเราอยากเห็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ในตรงนี้นะครับ แม่กวนอิม แล้วก็ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปกราบไหว้พระล้านตื้อลือโลกนะครับ ไปไหนกลับไปยังครับ กลับยังครับ
รอฝนตกครับ
เราพ้นตก <laughs> หลายคนก็จะกราบหานะครับ ตรงนี้นะฮะ อืม พระเชียงแสนสี่แผ่นดินนะครับ องค์ใหญ่มากเลยนะครับ อ๋อ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆนะครับ เราจะได้เห็นมุม แม่น้ำโขงนะครับ สวยงามมากครับ ตอนนี้น้ำเยอะมากเลย เนี่ยครับกราบไหว้ทีละครั้งกัน นี่แผ่นจำลองนะครับ อ่านี่ครับ องค์ใหญ่มากเลยนะครับ อืม ตีระฆังนะครับ อันนี้คือจุดชมวิวสามประเทศนะครับ ไทยลาวพม่านะครับ เราจะได้เห็นมุมตรงนี้เนาะ นะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ ในฐานะผมเป็นเจ้าถิ่นเนาะ ในตรงนี้นะครับ เราอยู่ตรงไทยเนาะ ในตรงนู้นนะครับ เป็นสามเหลี่ยมนะฮะสามเหลี่ยม คือพม่าเดนพม่าแล้วนะครับ แต่ข้างด้านนี้คือประเทศลาวนะครับ ตอนนี้ประเทศลาวเนี่ยเจริญมากเลยนะครับ เจริญมากคือยังไงเดี๋ยวดูให้พาให้ดูครับ คือเปลี่ยนแปลงมากเลยบ้านเมืองนะครับ อ่าพอเดี๋ยวนี้มีตึก แต่เมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยครับ เป็นป่าธรรมชาติทั่วๆไปนะครับ เดี๋ยวนี้โอ้โหตึกเต็มเลยนะฮะ ครับเขาเรียกว่าเป็นบ่อนคาสิโนนะครับ อ่า คาสิโนมีสองที่นะฮะ ในประเทศลาวเนาะ ประเทศพม่าก็มีเหมือนกัน นะครับ ก็อยู่ตรงนู้นสามเหลี่ยมตรงนู้นแหละนะครับ ตรงนู้นนะครับ ในตรงนี้คือ ที่เราจะทำบุญนะครับ ทำบุญแบบอย่างหนึ่ง เราจะ หยอดเหรียญนะครับ แล้วก็เอาไป ลง ที่ตรงนู้นนะครับ ให้ดูครับ เนี่ยนี่เราเอาเหรียญนะครับ จุดบริการแลกเหรียญนะโยนเหรียญใส่พุงนะครับ พระสังกัจจายหยกขาวนะครับ นะแต่เราเข้าไปดูครับ เอาเข้าเหรียญตรงนี้นะฮะ หยอดเหรียญลงไป นะครับ อ๋อไปไม่ได้ <laughs> เหรียญไม่ไปนะครับ เพราะว่าเหรียญเหรียญอัดเต็มตรงนี้เลยนะครับ นะเราจะไปถึงทางนู้นนะครับ นี่แหละเราก็จะได้เห็นมุมต่างๆนะครับ ผมเดินลงมาก็จะได้เห็น พระสังกัจจายนะครับ แล้วก็มุมวิว ต่างๆของ สามเหลี่ยมทองคำนะครับ นะ เป็นอะไรที่ สุดยอดมากครับ เป็นมุมที่สวยเนาะ นะครับ อันนี้พระสังกัจจายนะครับ ยกขาว ตรงนี้ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ อ๋อ ชาวบ้านก็จะกราบไหว้บูชาตรงนี้นะครับ อันนี้คือมุมวิวสวยๆนะครับ ที่เชียงแสนนะครับ
แสงมันยังไงไม่รู้เนาะ
อืม ติดถนนนะครับ สามเหลี่ยมทองคำ ใครที่มีโอกาสก็มากราบไหว้นะครับ พระ ล้านตื้อนะครับ ของ เชียงแสนสามเหลี่ยมทองคำตรงนี้นะครับ นี่แหละครับ พาไปชมทุกจุดเลยเนาะ ตรงนี้ก็มีพระให้บูชากันนะครับ องค์สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ อืม นี่ครับ องค์ใหญ่สวยสง่างามมากเลยนะครับ อ๋อ
ทำให้ของตัวพี่หนานั่นน่ะคืออะไรนั่นน่ะสีเขียวๆอ่ะ ไหน นั่นน่ะตับไตเหรอ ตับขี้ปู นะ
อ๋อ
พวกนี้ค่ะ ไม่ใช่
บริเวณด้านนี้ก็เป็น นะครับ พระต่างๆนะครับ เหมือนพระรอดเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นมุมถ่ายที่หลายคนมาถ่ายนะครับ อาเซียนนะครับ ประตูอาเซียนนะครับ อืม ตอนนี้ก็เป็นมุมมุมจุดชมวิวนะครับ เราจะพาไปชม นี้ ขายของนะครับ ตลอดข้างทางสามเหลี่ยมทองคำเลยนะครับ อืม เราจะได้เห็นเสื้อผ้า ของฝากของเชียงแสนนะครับ มีเยอะเลยนะฮะ เลือกซื้อได้นะครับ สมมติเป็นของ ชุดไทยนะครับ ชุดพื้นเมือง นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย นะครับ ใครมีโอกาสก็มาเที่ยวแล้วก็มากราบไหว้แล้วก็มาซื้อ ของฝากเชียงแสนนะครับ ของจังหวัดเชียงรายนะครับ อืม ของเยอะมาก นะฮะ ชุดพื้นเมืองทั้งนั้นเลย ตรงนี้นะครับ อืม เยอะมากครับ ตลอดถึงเส้นทางนู่นเลย นะครับ เรามาเลือกซื้อได้นะครับ เยอะมากจริงๆนะครับ ก็ พามาทุกมุมเนาะ เชียงแสนคือบ้านเกิดผมเนี่ยนะครับ วันนี้มีโอกาสก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นะครับ มาเลือกซื้อของฝากแล้วมากราบไหว้กันเนาะ โอเค ตอนนี้ผมก็พาท่านผู้ชมไปเที่ยวทุกจุดแล้วใน สามเหลี่ยมทองคำตรงนี้นะครับ ที่มากราบไหว้พระลานตื้อของเรานะครับ ใครมีโอกาสก็มากราบไหว้กันนะครับ แล้วมาเที่ยววิว สามเหลี่ยมทองคำนะครับ กับแม่น้ำโขงที่สวยงามมากนะครับ และมุมต่างๆของ พม่าและก็ประเทศลาวนะครับ นะสวยงามมากนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะ เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามช่องครูหนึ่งปาแอ่วด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปที่ไหนเที่ยวไหนวัดไหนหรือสถานที่ท่องเที่ยวไหน ก็จะถ่ายมาฝากให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ